มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาชมอีกแล้วใกล้สิเกี่ยวแล้ว แก่เต็มที่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ผู้ใดอยากได้พันธุ์สั่งยายเข้ามาเด้อพะนะลูกสาวว่าเขาสิเบิ่งให้ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสำหรับไปกินไว้นั่นในครัวเรือนเฮาพี่น้องมันเป็นข้าวแซ่บอีหลียายยังประทับใจเลย
ห่วงใหญ่ยาวจ้ะเกินคืบอีก
นี่นะสามหั่งโอ้สามห่วง
อืม
<laughs> สามห่วงพี่น้องอุ่นตุนอยู่นี่บ่แม่นแต่หมองเดียวเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดไปเบิดเด้อมีแต่ห่วงแขนเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยแกนี่แห้งคักนี่โอ้ยดูสิคะดูสิบาทที่โทสิเกี่ยวแล้วจ้าอีกจักบ่เกินสี่ห้ามือฮึสามสี่มือดีละโอ้ยดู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 พี่น้องดูดูดูอยู่ในพุ่นโอ้ยสวยสวยสวยเบิ้งเบิ้งพี่น้องว่ามันทายแตะหมองเก่าเด้ออ้อมซ้ายอ้อมขวาเด้อพี่น้องเด้อให้หน้ามันก็ให้ใหญ่เติบอยู่พูนพูนพูนมึงยายสิทายสายเบิ้งว่าซายยามใดยายก็มือมับมือมับอยู่ดอกมือยายนี่สองไลจ้าอัดพ่อล่อเลยจ้าข้าวแซ่บอร่อยหาบ่มีไผเปรียบแล้ว
อ่าไม่มีโฆษณาเกินจริง
ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อเด้อพี่น้องเด้อฉันเฮ็ดเห็นกับตาแล้วจ้าเฮ็ดกับมือจ้าเบิ่งนี่ก่อหนึ่งจ้าเบิ่งนี่ก่อหนึ่งจ้าโอ้ยเบิ่งทางในจ้าโอ้ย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 ย่างมาอีกเดินช้าๆมาอีกเบิ่งห่วงนี่ตุกตูนอยู่เบิ่ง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 สวยอีหลีพี่น้องกำลังแดงกำลังกำได้พอดีเกี่ยวเลยจ้าหมาลงมายองเขาโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่ห่วงอ่อยต่อยพี่น้องสะอ่อนน้ำยายโจมบ่จ้าไทยอ่อมไทยวนอยู่นี่ล่ะสะอ่อนหลายนี่ห่วงหนึ่งนี่จ้าซ้ำนี่ล่ะจ้าตอนเกี่ยวสิอัปเดตให้เบิ่งได้จ้าเด้อ